ความเรียบง่ายและการไม่ยึดติดศิลปะแห่งการต้องการน้อยลง แนวทางของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าทางสายกลางนั้น ไม่ผ่อนปรนหรือเข้มงวดเกินไปพระองค์ได้พบเห็นทั้งสองอย่างคือชีวิตที่ฟุ่มเฟือยของเจ้าชาย และการปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด พระองค์ค้นพบเส้นทางที่สมดุล ซึ่งตอบสนองความต้องการพื้นฐานได้แต่ไม่สนองความต้องการที่ไม่จำเป็นการปฏิบัติธรรมที่เรียบง่ายนี้เกิดจากการเข้าใจว่าอิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้ อยู่ที่การได้มาซึ่งทุกสิ่งแต่คือการละทิ้งความกดดัน ที่จะต้องได้มาซึ่งทุกสิ่ง เมื่อเราละทิ้งสิ่งที่เกินพอดีเราจะเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงนั่นคือความสงบ ของจิตใจและความชัดเจนของจุดมุ่งหมาย พระภิกษุในพระพุทธศาสนายึดถือหลักการนี้ โดยถือเอาแต่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้น พวกเขาจะดำเนินชีวิตไปอย่างเบาสบาย ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับความหนักหน่วงที่บางคนประสบเมื่อต้องจัดการกับสิ่งของมากมาย ที่ไม่มีวันหมดสิ้นสิ่งของแต่ละชิ้นล้วนมีจุดประสงค์ และมีความรู้สึกขอบคุณมากกว่าความรู้สึกมีสิทธิ์แนวทางนี้ขยายออกไปไกลกว่าสิ่งของทางกายภาพความยุ่งเหยิงทางจิตใจเช่นความเครียดแค้นที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข การเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาหรือความปรารถนาที่ครอบงำอาจทำให้เราต้องแบกรับภาระหนักได้พอๆกับสิ่งของทางวัตถุเมื่อเราฝึกฝนการปล่อยวางเราจะปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนทางจิตใจเหล่านี้ ได้การฝึกปฏิบัติไม่ได้เรียกร้องให้เราปฏิเสธความสุขในชีวิตแต่ให้เราโอบรับมันโดยไม่ตกเป็นทาสของมัน โดยมั่นใจว่าความพอใจของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกใดๆ